ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะถูกจำไม่ได้ แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะถูกจำไม่ได้ อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากไปก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจ ให้กัน ต่อไป ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกอย่างนะครับที่ทำเพื่อ ผลิตโชคนะครับ เราจะรักกันตลอดไปนะ ว้าว และจะรักเธอ ตลอดไป ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยครับ ขอบคุณทุกๆดวงใจเลยนะครับ เจอกันใหม่นะครับ กลับบ้านดีๆนะครับ
เดี๋ยววันนี้รู้สึกว่าจริงๆทางนุชเนี่ยเขามีเซอร์ไพรส์ให้ผลิตนะ เพราะว่าเราอะนั่งอยู่ที่โต๊ะเราเห็นใบนั้นอยู่ จริงๆเราคิดว่าเขาน่าจะอยากร้องเพลงอะไรให้ผลิตฟังนะ แต่ว่าไม่มีใครเริ่มก็เริ่มไม่ถูกใช่ไหมคะ เดี๋ยวขึ้นให้แล้วต่อไปเป็นคนร้องนะคะ เดี๋ยวขึ้นท่อนแรป นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยัง ไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้ อยู่ในใจเมื่อไปถึงวันลาจาก อีกรอบแล้วกันนะ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้เธอ อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
ขอบคุณครับ รักทุกคนมากๆเหมือนกันนะครับ อยู่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอเค บ๊ายบายครับ